สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยำกุ้งทีวีก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับธนาคารออมสินเปิดตัวเงินกู้ฉุกเฉิน ช่วยเหลือประชาชนและอาชีพอิสระนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ ในฐานะที่ดูแลและรับผิดชอบเศรษฐกิจของประเทศ ได้จัดทำมาตรการให้ความช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับ ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการอย่างเร่งด่วนที่สุด ล่าสุดได้เปิดให้บริการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทกันเลยนะครับเพื่อนๆ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนงานถึง สอง ปี โดยไม่ต้องชำระเงินกู้ หก งวดแรกเลยครับ ต่อมาครับเรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์กู้กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ข้อหนึ่งนะครับ ผู้กู้ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและสัญชาติไทยนะครับ ข้อที่สอง เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ ข้อที่สาม ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ เช่น พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถโดยสารแท็กซี่ สามล้อ ข้อที่สี่ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ และข้อห้า คือที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆในการยื่นกู้เลยครับ ขณะเดียวกัน ธนาคารออมสินได้สนับสนุนโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน และโครงการสินเชื่อพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ตามมติเพื่อเสริมสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับ ด้วยการเปิดสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ วงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ให้ผ่อนชำระคืนนานถึง สาม ปีเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่กู้นะครับ คือข้อหนึ่ง มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทยนะครับ ข้อสอง เป็นผู้มีรายได้ประจำแต่รายได้ลดลงหรือขาดรายได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และภัยอื่นๆนะครับ ข้อที่สาม มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ครับ และข้อที่สี่นะครับ การค้ำประกันสามารถใช้บุคคล หรือหลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ จากการพบปะกันของผู้คนจำนวนมากที่สาขาแต่ละสาขาของธนาคารนะครับ ประชาชนที่มีคุณสมบัติดังกล่าว จึงไม่จำเป็นต้องเดินทางไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ เพราะทางธนาคารออมสินได้เปิดให้ยื่นลงทะเบียนใช้บริการสินเชื่อนี้ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ โดยการเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือที่พร้อมใช้งาน เปิดเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ หรือมีเครื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ